เสียงอ่านนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกในการอ่าน หนังสือร้อยนิทาน ล้านกำลังใจ One Hundred Wisdom Stories ร้อยนิทานเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ และความงดงามแห่งปัญญา เขียนโดย Margaret Silf แปลโดย นาริตะ อ่านโดย แสนหวาน ท่านจะได้พบกับนิทานสั้นๆ ที่ต้องค้นหาบทสรุปบรรทัดสุดท้ายด้วยตัวท่านเอง ผ่านปลายปากกานักเขียน นักคิดชั้นนำของโลกต่อจากนี้ แล้วนิทานจะไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อความเพลิดเพลินของชีวิตอีกต่อไป ภาคที่หนึ่ง พรหมลิขิต Destiny เรื่องที่หก ของแท้ Become Real ม้าตัวหนึ่ง ผอมจนเห็นแต่หนังหุ้มกระดูก ใช้ชีวิตอยู่ในสถานพักฟื้นมานานกว่าสัตว์ตัวไหนๆ มันแก่มาก จนขนสีน้ำตาลหลุดร่วง เป็นแผ่นเผยให้เห็นเส้นเอ็นใต้ผิวหนัง ขนหางส่วนใหญ่ ถูกถอนไปเป็นสายสร้อยคอจนเกือบหมดแล้ว อย่างไรก็ตาม มันเป็นม้าแก่เจ้าปัญญา ทั้งนี้เพราะมันเคยพบเห็นเครื่องเล่นที่ภายในใส่กลไกไว้ให้ไขลาน เครื่องเล่นเหล่านั้น ตอนที่มาถึงใหม่ๆ ก็มักจะคุยโวโอ้อวดถึงคุณสมบัติอันเลิศล้ำของมัน แต่พอลานหักก็เสียไปเลย เจ้าม้าแก่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ของเล่นเท่านั้น ไม่อาจเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นได้ แม้ว่าสถานพักฟื้น หรือโรงซ่อมจะวิเศษ หรือแปลกพิสดารเพียงไร แต่จะมีก็แต่เครื่องเล่นที่เก่า และมีสติปัญญาพร้อมทั้งประสบการณ์ เช่นเจ้าม้าแก่ตัวนี้เท่านั้น ที่จะมีความเข้าใจในทุกสิ่ง อะไรคือของแท้ เจ้ากระต่ายเอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง ขณะนอนเคียงข้างกันอยู่ใกล้รั้วโรงซ่อม ก่อนที่นาน่าจะเข้ามาทำห้อง สิ่งที่เป็นของแท้ มันหมายถึงจะต้องมีอะไรที่ดังกระหึ่มอยู่ในตัว แล้วก็มีแขนยื่นออกไปอย่างนั้นใช่หรือเปล่า ของแท้ไม่เกี่ยวกับว่าเจ้าถูกทำขึ้นมาอย่างไรหรอก เจ้าม้าเฒ่าตอบ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเจ้าเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่มีเด็กสักคนมารักเจ้านานๆ ไม่ใช่รักเพียงเพราะหวังจะเล่นด้วยเท่านั้น แต่รักเจ้าจริงๆนั่นแหละที่ทำให้เจ้าเป็นของแท้ขึ้นมาได้ แล้วมันจะเจ็บปวดไหมล่ะ เจ้ากระต่ายถามต่อ บางครั้งมันก็มีบ้างเหมือนกัน เจ้าม้าเฒ่าตอบ เพราะมันชอบการพูดอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นของแท้ เจ้าจะไม่รังเกียจที่จะต้องเจ็บปวดบ้างในบางครั้งหรอก แล้วมันจะเกิดขึ้นในทันที หรือว่าจะค่อยเป็นค่อยไป เจ้ากระต่ายถาม มันไม่มีทางที่เกิดขึ้นในทันทีแน่ เจ้าม้าเฒ่ากล่าว การที่เจ้าจะเป็นเช่นนั้นได้ มันจะต้องใช้เวลานานพอสมควรทีเดียว เพราะเหตุนี้ไงล่ะ มันจึงไม่ค่อยเกิดกับคนที่แตกหักง่าย คนที่คิดว่าตนเองมีสติปัญญาแหลมคม หรือคนที่ชอบเก็บตัวด้วยความหวาดระแวง โดยทั่วไปเมื่อเจ้ากลายเป็นของแท้ขึ้นมา ขนของเจ้าจะถูกถอนออกด้วยความรัก ดวงตาของเจ้าจะหลุบต่ำ ข้อต่อต่างๆมันอ่อนแอลง ทั้งยังดูโกโรโกโสอีกด้วย ทว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้สำคัญแต่อย่างใดเลย ทั้งนี้เพราะเมื่อใดก็ตามที่เจ้าคือของแท้ เจ้าย่อมปราศจากความอัปลักษณ์ นอกเสียจากจะถูกมองด้วยสายตาของคนที่ไม่เข้าใจในความจริงแท้นั่นเท่านั้นถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นของแท้สิ ใช่ไหม เจ้ากระต่ายเอ่ยถาม แต่เมื่อพูดออกไปแล้ว ก็รู้สึกว่าตนเองไม่น่าจะพลั้งปากออกไปเช่นนั้นเลย เพราะบางทีเจ้าม้าเฒ่าอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหวต่อคำพูดเช่นนี้ก็ได้แต่เจ้าม้าเฒ่ากลับยิ้ม ลุงของเจ้าหนุ่มคนนั้นเป็นคนทำให้ข้าเป็นของแท้ มันกล่าว แต่ว่าเรื่องมันก็นานหลายปีมาแล้ว แต่จำไว้เถอะว่า เมื่อใดก็ตามที่เจ้าเป็นของแท้ เจ้าจะไม่มีวันกลับไปเป็นของเทียมได้หรอก ความจริงแท้นั้นจะติดตัวเจ้าไปจนถึงวันตายทีเดียว